มาตามไปตามมอมอไปลูก ตามไปได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมปะโถคือเก่งแต่ว่าขึ้นคู่เนี่ย ขึ้นคู่ได้ปะโถปะโถปะโถ บ้าติโถ <laughs> คู่ว่ามันในตั้มๆหน่อยๆโอ้โหวีนัทเก่งมากลูก พยุงตัวเองขึ้นได้ ไหนล่ะไปไหนล่ะโอ้มันวิ่งถึงแม่มันแล้ว หนูต้องเดินถนนนะลูกอันนี้มันพื้นมันขรุขระไม่เรียบ กว่าจะถึงหนูล้มกี่รอบแล้วล่ะ โอ้เก่งจังเลย ปีนขึ้นต้องคู่บอกไงได้โอ้โอ้ ไปเดินถนนลูกเดินถนน มอมอกินหญ้าตอนเย็นเย็นค่ำๆนู่น ขึ้นถนนขึ้นถนนก่อนลูก ย่ามมือแรงบ่อยากเข่าคอกอยากกินหญ้า ไปเดินตามเลยเดินตามเลย เดินตามเลย ลุยเลยกลับเมียยังอาบน้ำไหม ให้มันละล่ามือเมื่อยจะได้รับสนิท มอ เรียกมอสิลูก มอจ๋า มอจ๋า เอาไปให้มอกินไป มอจ๋า ก็เดินตามสิลูก เดินตามเลยน่ะไปเรื่อยเดินตาม ง่วงกินหญ้าอยู่ง่วงยาง ยากยานง่วงที่ไปนี่จ้ะ มาไปแล้วมอมอไปแล้วเดินตาม มา
อืมครับกูไปวัวของ ยังมาให้ต้องการ
นี่จะสามตัว คนละกำละแก่เลยบัด จะกลับไปทำไมล่ะ กลับไปหาปูแล้วเห็นปูปะงัว กลับขึ้นไปแล้ว เอาคือสิย่างใส่คักเถอะลูก ง่วงก็บ่หลีกคนคนก็บ่หลีกง่วง
เร็วมามามา
ไปไปเดินตามปู่ไปเร็ว <laughs> วันนี้เพิ่นสิขึ้นภูนี่มัน
เร็วขาวเร็วเร็ว
เหลืออยู่สองตัว จันจ๋า จันจ๋าเห็นไหมคุณเห็นอีเกิ่งสีแดงจันจ๋าเรียกสิลูกเรียกสิ จันจ๋า ฮะ เหนื่อยแล้วใช่ไหม